สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ เรามีรถไถฟอร์ดนะคะ รถไถฟอร์ด77นะคะ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ผาน7และใบดันหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 165000 บาทนะคะ เครื่องแรงเครื่องซิ่งเลยนะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0817294501 0929422503 นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะจัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มหรือช่อง Facebook นะคะภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ